กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของอยากเล่าให้ฟังครับ มาดูกรณีศึกษาหรือ case study ของผู้เข้าร่วมโครงการภูมิคุ้มกันบำบัดหรือ Bye Bye เอช ไอ วี นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณพีทอายุ ยี่สิบเก้า เขาว่ายังไงบ้างครับพีท
คือคุณพีทเนี่ยเขาติดเชื้อ เอช ไอ วี เมื่อตอนอายุ ยี่สิบเก้า ซึ่งตอนนั้นเขาเครียดมากนะครับงานการไม่มีทำแต่เขาก็ไม่กล้าไปรักษาจนกระทั่งโรคฉวยโอกาสก็เข้ามาซึ่งนั่นหมายความว่าเขาเป็น aids แล้ว
อืม
แต่ทีนี้หลังจากที่อาการถูกรุมเร้ามากๆขึ้นเนี่ยเขาทนไม่ได้เขาหาทางจะรักษาเขาก็เลยได้เรียนรู้นะคะจากน้าสาวซึ่งเป็นพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องโครงการภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยนะคะนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด
อืม
Bye Bye เอช ไอ วี เขาก็เลยเข้าไป เขาใช้เวลาเก้าเดือน
อืม
กลับเข้าสู่ชีวิตปกติครับ
อืม แล้วคนที่บ้านเขารู้เรื่องไหมครับ
คุณพีทไม่ยอมบอกเพราะกลัวจะเสียใจ
อ้าว
นะครับคุณพีทเขาจะไปสมัครงาน
อ่าฮะ
เขาก็เลยไปตรวจร่างกายเพราะว่าที่ที่สำนักงานเนี่ยเขาต้องการตรวจร่างกายพอไปตรวจจึงรู้ว่าตัวเองเป็น เอช ไอ วี
อ่า
แล้วก็เลยพลาดโอกาสในการทำงาน
ครับ
เขาก็ไม่กล้าบอกให้ใครรู้เขาก็มีแม่มีพี่ชายเขาไม่ต้องการรู้เพราะกลัวว่า ผู้คนทั้งหลายจะตกอกตกใจจะทุกข์ใจไปด้วยค่ะ
อืม ไม่บอกแบบนี้แล้วจะไปเข้ารับการรักษายังไงฮะ ไปแอบหาหมออย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็ไม่รักษาไงเขาถึงได้โดนโดนโรคฉวยโอกาสเข้ามาไง
โอ้
ใช่ไหมล่ะ อ่าทีนี้ เขาก็รู้มาว่าคนติดเชื้อเนี่ยจะต้องไปกินยาต้านไวรัส
อืม
นะครับ ซึ่งเขารู้ด้วยว่าจะต้องกินไปชั่วชีวิต
อืม
กินให้ตรงเวลาด้วยนะถ้าวันนี้กินสิบโมงวันรุ่งขึ้นก็ต้องกินสิบโมง
แล้วเขารู้ผลข้างเคียงไหมเนี่ย
เขารู้ไงเขาถึงกังวล
อ๋อ
เขากังวลกับผลข้างเคียงดังนั้นเขาจึงลังเลที่จะใช้ยาต้านไวรัสเพราะเขาเคยได้ยินข่าวว่า
ครับ
คนที่ใช้ยาต้านไวรัสนั้น มีผลข้างเคียงต่างๆนานาเขาจึงไม่ยอมเข้าไปรักษา
ตอนนั้น CD4 คุณพีทเท่าไหร่ครับ
เอ่อ CD4 ของเขาตอนนั้นเนี่ยมีแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อืม โอ้โห ต่ำ
ต่ำที่ปกติต้องมีหกร้อย
อืม
ทีนี้พอเขาไปตรวจรู้ว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี เขาก็ดูซิว่า CD4 มีเท่าไหร่ เขาก็พบว่า CD4 เขามีแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อืม มีอะไรอีกฮะ
ส่วนเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยมี เก้าแสนเจ็ดหมื่นสิบสาม ก๊อปปี้
อืม
มีตัวเชื้อเนี่ยอยู่ทั้งหมด เก้าแสน กว่า
แล้วมีกี่โรคล่ะครับ
โอ้โห เนื่องจากไม่รักษาปั๊บนะคะ โรคฉวยโอกาสก็เข้ามา
อืม
ก็คือเป็น aids นะครับ วัณโรคปอดมาแล้ว เขาไอมีเสมหะ เขามีไข้สูง เขาหายใจติดขัด เขามีอาการเหนื่อยหอบเบื่ออาหารน้ำหนักลงไปถึงแปดกิโลในเวลาสิบเอ็ดเดือน
อืม
มีผื่นขึ้นตามแขนครับ
ครับ
นี่คืออาการที่เขาต้องทุกข์ทรมานจากการที่เขานั้นมีโรคฉวยโอกาสเข้ามาในชีวิต
อืมแปลว่าระบบทางเดินอาหารก็มีปัญหา และอย่างคุณพีทนี่เขาเป็นยังไง
อ๋อเรื่องระบบทางเดินอาหารแน่นอนเลยนะลำไส้เขาเป็นแผล มีเลือดออกในลำไส้
อ่า
ระบบทางเดินอาหารนะคะไม่ดีปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนและถ่ายเป็นเลือด
อืมฟังแล้วโอ้โหน่าสงสารนะจะ แบบนี้ทรมานแย่นะใครที่เป็นแล้วไม่ยอมรักษา
ยังไม่หมด
อ่ะยังอีก
ยัง เขายังมีต่อมน้ำเหลืองที่คออักเสบบวมโต
โอ้ โอ้
มีเชื้อราและแผลในช่องปาก ปวดตามข้อและกล้ามเนื้อ ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ผิวก็แห้งคล้ำ เขาเครียดมากเขานอนไม่หลับเขาต้องใช้ยานอนหลับช่วย ร่างกายก็อ่อนเพลียตอบเห็นยัง
อืมเห็นแล้วโอ้แล้วแบบนี้แก้ปัญหาความทุกข์ทรมานยังไงครับ
เอา จะไปเอาอย่างอื่นได้ยังไงนะถึงเวลานี้เขาก็ต้องเข้าสู่โครงการ นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของ Bye Bye เอช
อ่าแปลว่าเลือกไม่ได้นะสุดท้ายก็ต้องเลือกใช้วิธีนี้แหละครับ
ไอวี ใช่ คือเขาบอกว่า
อ่าแล้วก็ยังไงต่อพอเข้าแล้ว
พอเขาเข้าไปนะคะ เขาใช้เวลาเพียงสองสัปดาห์ นะคะ อาการที่เขาเคยแพ้ยาต้านวัณโรค หาย
อืม
อาการไอลดลง
ไข้เคยมีไหม
ไข้ไม่มีเห็นไหม
สองสัปดาห์เนี่ยนะ
สองสัปดาห์สิ่งเหล่านี้เริ่มที่จะทุเลาลงแล้ว
อืม
นะครับ
อ่าแล้วแล้วระยะยาเขาใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะกลับมาปกติ
เก้าเดือนค่ะ
อ๋อ
เขาอยู่ในโครงการใช้นวัตกรรมบำบัด นะครับ
ครับ
ในโครงการ Bye Bye เอช ไอ วี เนี่ยใช้เวลาเก้าเดือน cd4 เขาเพิ่มขึ้นมาเกินหกร้อยค่ะคือเจ็ดร้อยสามสิบสอง
อ่า จากร้อยกว่าเนี่ยนะเพิ่มขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่า
เป็นเจ็ดร้อยสามสิบสองซึ่งตรงนี้เท่ากับคนปกติแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าคนปกติต้องมีประมาณหกร้อยจนถึงหนึ่งพันแปดร้อย
โอ้อาจารย์แต่คุณพีทนี่โรคเยอะแยะเลยนะเห็นบอกว่าโรคฉวยโอกาสอะไรรุมเร้าเพียบเลยเป็นยังไง
ใช่ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย พอ cd4 เขาขึ้น ไอ้ตัวที่เป็นตัวก๊อปปี้ของเชื้อนะคะ
ครับ
จาก เก้าแสน กว่านะคะ ก็เหลือเพียงยี่สิบ
อืม
เหมือนตรวจไม่พบเลยนะ
อื
เหมือนมันหายไปเลย
มจากเป็น แสนแสนอะนะ
เออ ทีนี้ โรคฉวยโอกาสที่เราว่าเนี่ยนะครับ วัณโรคปอด
อืม
ติดเชื้อ เอ็ม ไอ วี ที่มีผลต่อทางเดินอาหารนะคะมันก็เริ่มหายไปต่อ
อ่ะแล้วความเครียดของคุณพีทอ่ะ
แน่นอนมันก็ต้องลดลงสิเพราะว่าต่อมน้ำเหลืองที่คอเขาก็เป็นปกติ ผิวที่แห้งก็ชุ่มชื้นขาวใสขึ้น เพราะฉะนั้นความเครียดเขาลดลงอย่างแน่นอน เขาก็ตอนนั้นก็กระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าอย่างมากมายสุขภาพโดยรวมของเขาหลังจากเก้าเดือนเนี่ยท็อป เทียบเท่าคนปกติเลยค่ะ
อืมแล้วเขาเล่าอะไรให้ฟังอีกฮะว่าเอ่อพอหลังจากเข้าโครงการนี้คือเป็นไงฮะจากทุกอย่างความเครียดการงานอาชีพ
อ่า พี่อ่านคำพูดเขาเลยนะคุณพี่เขาพูดอย่างนี้ค่ะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
อืม
เมื่อผมทราบว่าตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี ทำให้ผมพลาดงานดีๆไป
อ่าใช่
ทำให้ผมขาดความมั่นใจในตัวเอง มีความกังวลสารพัด ไม่กล้าไปสมัครงานที่ไหนอีกเลย ผมละเลยในการดูแลสุขภาพ ทำให้ร่างกายทรุดลง จนกลายเป็นผู้ติดเชื้อระยะสุดท้ายนี่คือเป็น aids ละนะครับหลายครั้งคิดจะจบชีวิตตัวเองลง
ครับ
เพราะไม่อยากเป็นภาระคนในครอบครัว ในช่วงนั้นมืดแปดด้านน้าสาวที่เป็นพยาบาลรู้ว่าผมมีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยแนะนำให้รู้จักนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด
อื
ของโครงการ
ม
Bye Bye เอช ไอ วี ผมก็ไปติดตามดู
สรุปว่ารู้จากน้าสาวโอ้คนแนะนำ
ก็ปรากฏพอไปติดตามได้ข้อมูลเขาเข้าไปค่ะในที่สุดเป็นไงล่ะคะ
อืม
เรียบร้อยค่ะชีวิตเขาเหมือนคนปกติแล้วค่ะ
โอ้น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับนะ
อ่าตอบช่วยแนะนำคนที่อยากจะ
ได้เลยนะครับ
ถ้าเกิด มีอาการนี้หรือมีเพื่อนมีญาติเป็นอ่ะ
อ่า คุณพีทพูดได้เต็มปากเลยว่าสามารถจะ bye bye HIV ได้แล้วหลังจากเข้าร่วมโครงการแล้วบัดนี้เนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่มีปัญหาเช่นเดียวกับคุณพีทรู้จักญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆฝูงที่มีปัญหาแบบเดียวกันต้องการจะเข้าร่วมโครงการ bye bye HIV ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้ว